That I'm here, I'm here. Come when you want.
จักรวาลเริ่มต้นจากความมืด พระผู้สร้างทรงสร้างแสงสว่าง นี่คือความเชื่อสำหรับหลายๆคน อยากให้ลองมองอีกมุมมองหนึ่ง มุมมองซึ่งเทเลพาธีในสมองโดยตรง มุมมองที่ได้รับมอบหมายให้กระจายสู่วงกว้าง รับรู้ ไตร่ตรอง หากเริ่มต้นด้วยพระผู้สร้าง พระผู้สร้างคือแสงสว่าง ทรงสร้างความมืด ซึ่งเราเรียกว่าจักรวาล และจิตวิญญาณที่ทรงสร้างนั้นคือแสงสว่าง ทีนี้ลองมาพิจารณากันดู ดวงวิญญาณมากมายหลายแสนล้านดวง เป็นแสงสว่างในความมืด จะทำให้มองเห็นสมดุลระหว่างความสว่างกับความมืด ทุกดวงจิตล้วนมาจากพระผู้สร้าง ประสบการณ์ทำให้จิตวิญญาณมืดมนลง เมื่อจิตวิญญาณไม่สมดุล พระผู้สร้างจึงชักนำหนทางที่ถูกให้เสมอ อยู่ที่ว่าจิตวิญญาณนั้นมืดจนมองข้ามหนทางนั้นหรือไม่ หากลุ่มหลงคงหาทางกลับได้ยาก หากสว่างจากภายในแล้วใส หนทางกลับบ้านย่อมปรากฏต่อหน้าเสมอ ไม่ได้ยากเกินกว่าที่จะเข้าใจ แต่อาจยากเกินไปหากปรุงแต่งไม่จบสิ้น จิตวิญญาณชุดแรกคือ Angel เป็นผู้ช่วยเหลือของพระผู้สร้าง จิตวิญญาณเหล่านี้มีมากมายเกินกว่าจะนับได้หมด Angel เหล่านี้มีหน้าที่แตกต่างกันออกไป ส่วนมากเป็น Watcher ทำหน้าที่ตามเอกภพ เสมือนกล้องวงจรปิดเคลื่อนที่ คอยสอดส่องมองดูตามดวงดาวต่างๆ ทั่วทุกเอกภพ ในขณะที่เมตาตรอนทำหน้าที่สั่งสอน วิวัฒนาการทางเทคโนโลยีให้กับจิตวิญญาณที่ถือกำเนิดจุติตามดวงดาวต่างๆ ดังนั้น ความล้ำหน้าทางเทคโนโลยีต่างดาว คือองค์ความรู้ที่ได้รับมาจากเมตาตรอน นี่คือตัวอย่างแองเจิลที่เล่าพอสังเขป โลก โลกคือดาวสุดท้ายที่พระผู้สร้างทรงสร้างจิตวิญญาณมนุษย์ลงมาจุติ การสร้างสุดท้ายนี้จึงทรงสร้างรูปลักษณ์เดียวกับจิตวิญญาณชุดแรก นั่นก็คือแองเจิล ลักษณะท่าทางสีผิวมนุษย์เหมือน Angel มาก เว้นแต่ Angel ไม่มีเพศ เพราะพระผู้สร้างทรงให้เจตจำนงเสรี ดังนั้น Angel จึงไร้เพศ จนกว่าจะมีเหตุสักอย่างที่ต้องการเจาะจงเพศ จึงจะเลือกเพศชายหรือหญิงได้อิสระ ดังนั้น Angel ที่กลายเป็น Fallen นั้น จึงมีเพศทุกๆตน ยกเว้น Angel ที่ยังคงอยู่กับพระผู้สร้างเท่านั้น ที่ยังคงจิตวิญญาณอิสระไว้ ไม่เลือกเพศแต่อย่างใด นับเป็นเวลาแสนยาวนานสำหรับมนุษย์ ความเจริญทางเทคโนโลยีได้ไปถึงจุดสูงสุด จนมิอาจคงสมดุลได้ ดวงดาวมากมายที่ดับลง บ้างก็ระเบิดเป็นจุณ คือที่มาของอุกกาบาตและดาวหาง ร่างของสิ่งมีชีวิต ที่วิวัฒนาการทางเทคโนโลยีสูงสุด ไร้ซึ่งดาวให้อยู่อาศัย ต่างหมายตาแผ่นดินใหม่ ประหนึ่งการออกล่าอาณานิคม นั่นคือโลก ดวงดาวสีน้ำเงินที่ยังดูใหม่สดสำหรับพวกเขา แน่นอนว่า พวกเขาอพยพมาอยู่ในยุคนั้น ตรงกับยุคที่ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปได้ไม่นาน เหตุการณ์สูญพันธุ์ของไดโนเสาร์นั้น เกิดจากเหล่า Angel ที่ดำรงตำแหน่ง Watcher แสดงเจตจำนงอิสระของตน ด้วยเพราะการเลือกเพศ และได้ก่อปัญหาร้ายแรงกับสิ่งมีชีวิตบนโลก
That I'm here, I'm here. Come when you want. You know I always pray, always pray.